ส่งงานนะครับชุดวงจรขายปากกาหยอดเหรียญนะครับ พร้อมกลไกนะครับกลไกจ่ายเป็นตัว งาน 3D Print นะครับอะคริลิกไซส์2มิลนะครับผม2ชุดนะครับ ตัวนี้เป็นวงจรแบบเลือกได้2ชุดนะครับก็2ชนิดนะครับก็คือปากกา แดงกับปากกาน้ำเงินนะครับมีจอแสดงผลนะครับรับเหรียญได้หลายแบบเหรียญนะครับผม อันนี้ลูกค้ากำหนดว่าไม่เกิน10บาทนะครับก็คือหยอด5บาทปุ๊บไฟที่ปุ่มกดจะติดนะครับแล้วก็สามารถเลือกปากกาได้นะครับผม ก็จะหยอดได้เป็นเหรียญ1บาท2บาท5บาทนะครับผม ก็หยอดครบ5บาทปุ๊บก็สามารถกดปากกาได้เลยนะครับผม ดูที่วงจรอุปกรณ์นะครับมีเครื่องรับเหรียญนะครับชนิดรับตามแบบเหรียญนะครับผม1ตัว จอ LCD นะครับแสดงผลจำนวนเหรียญที่หยอดกับการทำงานนะครับปุ่มกดติดปล่อยดับ2ตัวนะครับ ปากกาแดงปากกาน้ำเงินแบบมีไฟนะครับเมื่อหยอดครบไฟที่ปุ่มกดจะติดนะครับผม แล้วก็Arduino Nano นะครับบอร์ดควบคุมนะครับผมตัวนี้ บอร์ดเขียวเป็นบอร์ดสกรูนะครับ buzzer 1ตัวนะครับสัญญาณเสียงนะครับตัวนี้ ไฟทั้งหมดจะมารวมกันที่ step down นะครับตัวนี้แปลงจาก12โวลต์เป็น5โวลต์นะครับผม ไฟทั้งหมดจะมารวมกันที่นี่ก็คือ12โวลต์นะครับมาเข้าตัวรับเหรียญนะครับส่วน5โวลต์ที่เหลือก็เอามาเลี้ยงอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผม ที่ตัวกลไกนะครับจะใช้ servo ในการทำงานนะครับ1ตัวนะครับผม ก็คือใช้ servo eMax เฟืองเหล็กนะครับตัวเล็กนะครับผม ก็คือให้ servo หมุนไปหมุนกลับหมุนไปที่0แล้วก็จ่ายที่180นะครับหมุนไปหมุนกลับที่ ด้านล่างจะมีที่รับปากกานะครับผมก็คือจะไปรับที่ช่องที่เรากำหนดตรงนี้ปุ๊บหมุนไปหมุนกลับหมุนขึ้นหมุนลงมาจ่ายปากกานะครับผมอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ปากกา ให้ดูนะครับมันไม่มีมือจับจริงๆครับ ก็เดี๋ยวจะให้กดให้ดูการทำงานเฉยๆนะครับ โอเคมาที่ step down แล้วก็แจ็คนะครับเวลาเสียบไฟให้เสียบที่แจ็คตัวนี้นะครับผมตัวเดียวที่บอร์ดไม่ต้องเสียบนะครับบอร์ดตัวนี้เอาไว้เสียบเวลาอัปโหลดโค้ดเท่านั้นนะครับผม ก็ servo 2ตัวกับกลไกแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์12โวลต์นะครับตัวนี้อีกปลั๊กเสียบไฟไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เสียบไฟที่แจ็คตัวนี้แค่นั้นนะครับเวลาตีตู้เสร็จ ก็ เช็คสายให้เรียบร้อยนะครับทุกครั้งก่อนเสียบไฟนะครับผมหลังจากนั้นก็เช็คเรียบร้อยก็เสียบไฟได้เลยครับ หลังจากเสียบไฟจะมีเสียงสัญญาณ3ติดนะครับไฟที่ปุ่มกดจะกระพริบ1ครั้งนะครับสีแดงสีน้ำเงินนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ ไฟที่บอร์ดขึ้นแล้วไฟที่หน้าจอขึ้นแล้วหน้าจออาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ไฟที่อันนี้ติดด้วยนะครับ ไฟที่ตัว step down ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ก็ลองเช็คดูว่าไฟตัวไหนไม่ขึ้นหรือขึ้นจะได้รู้ว่าตัวไหนเสียไม่เสียนะครับผม ต่อจากนั้นหยอดเหรียญได้เลยครับผมจะลองเป็นเหรียญบาทนะครับผม จะมีเสียงสัญญาณ1ติดก็คือ1บาทนะครับหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นขึ้นเครดิต1บาทนะครับ2บาท3บาท5บาทหลังจากครบ5บาทจะมีเสียงสัญญาณอีก3ติดนะครับ พอมีเสียงสัญญาณ3ติดไฟที่ปุ่มกดจะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถกดเลือกปากกาได้แล้ว ผมจะลองกดเลือกเป็นสีแดงฝั่งนี้สีแดงนะครับของตัวจ่ายตัวนี้น้ำเงินตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องยกขึ้นหน่อยนึง ปุ๊บ แล้วก็ดูที่ รางจ่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับจะกดปุ๊บจะมีเสียงสัญญาณ1ติด servo ทำงานนะครับหมุนรับปากกาแล้วก็จ่ายปากกาเสร็จแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณอีก3ติดนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองอีกทีนะครับผมจะลองหยอดเป็นเหรียญ2บาท2เหรียญนะครับ จะมีเสียงสัญญาณ2ติดนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ2บาทนะครับ ติดติดนะครับแล้วก็ตามด้วยเหรียญ1บาทนะครับ ไฟก็จะติดนะครับผมคราวนี้ลองเลือกเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ สายติด โอเคกดสีน้ำเงินนะครับ รางหมุนนะครับรางสีแดงไม่หมุนนะครับรางน้ำเงินหมุนนะครับ ก็เรียบร้อยจ่ายปากกาเสร็จนะครับผม ตอนยังไม่ได้หยอดเหรียญนะครับกดปุ่มก็จะไม่ติดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราลองหยอดไปเหรียญ5นะครับ ก็จะมีเสียงสัญญาณ5ติดเลยนะครับหน้าจอขึ้นว่า select your pen blue and red นะครับ <coughs> ลองหยอดกดสีน้ำเงินนะครับ กดปุ๊บ มีเสียงสัญญาณ1ติด servo ทำงาน ปุ๊บไฟดับไปนะครับหน้าจอขึ้นว่า item delivered นะครับคือจ่ายของแล้วแล้วก็ thank you นะครับเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ก็ส่งงานนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอนะครับว่าหน้าจอขึ้นอะไรบ้าง โอเคดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้โหมด standby นะครับรอรับเหรียญก็จะขึ้นว่า insert coin 5 บาทนะครับ ผมจะลองหยอดเหรียญ2บาทนะครับ จะขึ้นเป็นแบบนี้เครดิต2บาท เครดิต4บาทขึ้นตามจำนวนเหรียญเลยครับแล้วก็หยอดตามอีกบาทหนึ่งนะครับ เครดิต5บาท select your pen นะครับ blue and red ไฟที่ปุ่มกดขึ้นนะครับกดสีแดงนะครับ Select red pen ไอเทมกำลังจ่าย ไอเทมจ่ายแล้วขอบคุณนะครับผมก็ขึ้นอยู่อย่างนี้แล้วก็จะวนมาที่ insert coin 5 บาทเหมือนเดิมนะครับ โอเคใช้งานได้เรียบร้อยนะครับตัวนี้กลไก ชุดวงจรขายปากกาหยอดเหรียญนะครับพร้อมกลไก2ชุด2ช่องจ่ายนะครับผมขอบคุณครับ